同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็พบกับคุณครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันบทที่ 3 นะคะ第三课นะคะ你喜欢吃什么ก็คือ คุณชอบกินอะไรนะคะนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 31 นะคะ เปิดไปที่หน้า 31 เลย เดี๋ยวเราจะมาดูคำศัพท์กันนะคะ คำที่หนึ่งนักเรียนดูตรงเป็นตัวเลขนะคะ มันจะมีตัวเลขกำกับนะในแต่ละคำนะคะ คำแรกนะคะ ปิ้งฉุย ปิ้งฉุย ก็คือน้ำเย็น ปิงคำนี้นะคะ จะหมายถึงพวกน้ำแข็งนะคะ พวกน้ำแข็ง ส่วนฉุยคำนี้ก็คือน้ำใช่ไหมคะ น้ำที่มีน้ำแข็งปนก็คือน้ำเย็นนั่นเองนะคะ ปิ้งฉุย น้ำเย็น เอามาดูคำที่สองกัน คำที่สอง ออกเสียงว่า เขอเลอ เขอเลอ เขอเลอคำนี้เป็นคำทับศัพท์นะคะ ก็คือทับเสียงมันนั่นแหละ เป็นโค้กนะคะ โคล่านั่นเอง เขอเลอโคล่า หรือที่เราเรียกว่าโค้กนะคะ คำที่สาม เหนียวหน่าย เหนียวหน่าย เหนียวหน่ายก็คืออะไรคะ คือนมสดนั่นเอง หน่ายคำนี้ก็คือเกี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับนมนะคะ ส่วนนิ้วก็คือนมวัวนะคะ นิ้วหน่ายนมสดหรือว่านมวัวนั่นเอง คำที่สี่ต่อมาดูข้างๆกันนะคะ อะไรเอ่ยอันนี้อ๋อ อันนี้เราเเอามาเพิ่มเติมให้เรานะคะ เพิ่มเติมให้เราเนาะ อยู่ในหมวดน้ำนะคะ ถ้าเป็นน้ำเปล่าเราจะพูดว่าอย่างไร เราจะพูดว่า ป๋ายฉุย ป๋ายฉุยนะคะ ป๋ายคำนี้ที่แปลว่าขาวอะค่ะ ขาวนะ ส่วนฉุยก็แปลว่าน้ำใช่ไหมคะ น้ำที่มันขาวน้ำที่มันใสนั่นแหละ ความหมายคือน้ำที่มันใสก็คือน้ำเปล่านั่นเองอันนี้ก็คำศัพท์เพิ่มเติมเหมือนกันก็คือคาเฟ่ คาเฟ่ คาเฟ่ก็คือกาแฟนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะจดลงไปในหนังสือก็ได้นะคะ เพื่อให้เราได้รู้คำศัพท์เพิ่มเติมเยอะๆเนาะ ต่อมาเราเชื่อคิดว่านี่นักเรียนน่าจะชอบกินกันนะคะ ก็คืออะไร หน่ายฉา หน่ายฉา ฉาคำนี้ก็คืออะไรคะ คำว่าชา ส่วน奶คำนี้ที่เราชื่อบอกเราแล้วว่าเกี่ยวกับนมใช่ไหมคะเกี่ยวกับนม ก็คืออะไร ชานมนั่นเอง ส่วนอันนี้คือไข่มุกใช่ไหมคะ ไข่มุกก็มีภาษาจีนเหมือนกันเขาเรียกว่า เจินจูนะคะ เจินจูก็เจินจูหน่ายชานะคะ ชานมไข่มุกนั่นเอง ต่อมา ป่ายซื่อ ป่ายชื่อ ป่ายชื่อคำนี้นะคะ เป็นแปลว่าเป๊ปซี่นะคะเป๊ปซี่ เป็นคำเขาเรียกว่าอะไรคำพ้องเสียงเนาะแบบทับศัพท์จากต่างประเทศนะคะ ต่อไปหนิงเหมิงฉาหนิงเหมิงฉาหนิงเหมิงคำนี้แปลว่ามะนาว ส่วนคำว่าฉาเราเคยบอกไปแล้วก็คืออะไรคะ ชา ก็คือชามะนาวนั่นเอง ต่อมา ปิงชา ปิงชา นะคะ ก็คือคำว่าปั่นนะคะ ปั่นเนาะ ไอ้พวกอะไรที่แบบปั่นๆทั้งหลายอะน้ำว่าจะเป็นน้ำปงน้ำปั่นอย่างนี้นะคะ ก็คือปิงชา เราเรียกว่าปิงชา ต่อไปคำที่สี่คำนี้มีในหนังสือนะคะ ก็คืออะไรคะ ปิ่งการ ปิ่งการ ปิ่งการก็คือคุกกี้นั่นเองนะคะ การคำนี้ก็คือคำว่าเกี่ยวกับคำว่าแห้งนะคะ คุกกี้ก็แห้งใช่ไหมล่ะ ก็ปิ่งการ ต่อไป ต้านเกา ต้านเกา ก็คือเค้กนะคะ ต้านคำนี้มาจากคำว่าไข่ เกาก็คือหมายถึงพวกขนมหวานนะคะ พวกขนมหวานทั้งหลาย ต้านเกาก็คือขนมหวานทำจากไข่ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเค้กนะคะ เป็นเค้กนะ อ่ะ ตีริวคำศัพท์คำที่6นะคะ เป้าหมี่ฮวา เป้าหมี่ฮวา นะคะ เป้าคำนี้มันแปลว่าแตกระเบิดนะคะ แตกระเบิด ก็เห็นไหมคะ มันเป็นอะไร ป๊อปคอร์นใช่ไหม ป๊อปคอร์นเนาะก็เม็ดข้าวโพดนะคะ เวลาเอามาคั่วก็แตกระเบิดออก ก็คือเป้าหมี่ฮวานั่นเอง คำที่7ฉุยกัวฉุยกัว ก็คืออะไรคะ ผลไม้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นผลไม้อะไรก็ตาม ถ้าเราเรียกผลไม้รวมๆ เราจะเรียกว่าฉุยกัว ต่อไป ตี้อะไรคะ ตี้ปลา ข้างๆกันเลย ออกเสียงว่าเฉียวเคอรี่เฉียวเคอรี่ ก็คืออะไรคะ ช็อกโกแลตนั่นเอง ต่อไปคำที่9ฮวาเชิงฮวาเชิง ก็คือถั่วลิสงนะคะ ต่อไปนี้นักเรียนน่าจะชอบทานกัน 冰淇淋冰淇淋 ก็คือไอศครีมนั่นเอง ต่อมาคำที่ 11 นะคะ 蔬菜蔬菜 ก็คืออะไรคะ ก็คือผักนะคะ ผัก ใช่คำนี้ก็บ่งบอกว่าเป็นผักนะโอ๊ยชิกดผิด อ่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะเรียนคำศัพท์หน้าที่ 31 กันเท่านี้ ส่วนเราซื้อก็มีแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์นะคะ ในหน้าที่ 31 ลงไป ในสมุดคัดจีนให้เรียบร้อย โดยเขียนเหมือนเดิมนะคะ ก็คือตัวจีนนะคะ ตัวจีนนะหนึ่งคำต่อหนึ่งตัวต่อหนึ่งช่องนะคะหนึ่งตัวต่อหนึ่งช่อง แล้วก็พินอินด้านบน แล้วก็คำแปลด้านข้างเหมือนเดิม อันนี้คือหนึ่งคำนะคะ อ่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็เราก็จะเรียนกันเพียงเท่านี้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์กันอีก บทนี้ก็ค่อนข้างจะมีคำศัพท์ค่อนข้างเยอะนะคะ เราชิก็อยากให้พวกเราได้รู้เยอะๆเนาะ จะได้แบบเผื่อแบบฉันอยากกินอันนั้น ฉันอยากกินอันนี้นะคะ นักเรียนจะได้ตอบได้นะ โอเคสำหรับวันนี้下课了同学们再见。